ไฟก่อนส่งกลับนะฮะอันนี้เป็น suzuki swift นะครับ มาดูก่อนนะฮะเดี๋ยวให้ดูฮะอันนี้แสงตกกระทบนะฮะ ก่อนส่งกลับนะไม่มีรอยร้าวนะครับเนี่ยไม่บิ่นไม่อะไรทั้งสิ้นนะครับ เรียบร้อยเลยนะครับตรงนี้เป็นจุดเว้าของเขานะครับจุดเว้าไม่แตกนะครับ ไม่มีรอยนะครับ เรียบร้อยไม่มีบิ่นนะนี่ก็ไม่มีบิ่นเรียบร้อยเลยนะครับเดี๋ยวทดสอบนะอันนี้ส่งมาไฟเลี้ยวไม่ติดเดี๋ยวทดไฟเลี้ยวก่อนนะครับไฟเลี้ยวก่อนนะ เอาไฟที่เขาไม่ติดก่อนนะไฟเลี้ยวไม่ติดนะครับติดครบนะฮะหกเม็ดนะฮะหกเม็ดแบบนี้ฮะโทษทีแปดเม็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับแปดเม็ดนะฮะเวลามองเยื้องเหมือนหกนะฮะอันนี้มองเต็มๆนะครับโอเคทดสอบไฟหรี่ฮะ เลี้ยวเรียบร้อยฮะหรี่นะครับของเดิมเข้ามานะครับหรี่ฮะ โอเคนะฮะไฟหรี่ อ่าไฟหรี่ฮะไฟเบรก อ่าโอเคนะครับหรี่หนึ่ง สอง สามนะครับขึ้นสามบั้งนะฮะส่วนไฟเบรกนี่ขึ้นเป็นเม็ด แอล อี ดี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เม็ดนะครับ โอเคนะฮะเรียบร้อยนะครับ อ่าพร้อมส่งกลับวันนี้ฮะใครที่ใช้ไฟแต่งอยู่นะฮะไม่ว่าจะเป็นไฟหน้านะครับหรือไฟท้ายไม่ว่าจะเป็นโคมสโมกโคมแดงนะครับหรือโคมแบบไหนที่เป็น แอล อี ดี ส่งมาซ่อมได้นะครับนะรับซ่อมนะครับ โอเคนะครับฝากไว้ด้วยครับสำหรับไฟแต่งนะครับใครอยากซ่อมส่งมาครับ